สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อั๋นก็มีตัวรถกระบะตอนเดียวเข้าใหม่อีกคันหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอั๋นรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อั๋นขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านและก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อั๋นพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดแปด J PLUS เป็นตัวรถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวสีเทาเดิมโรงงาน นะครับ สองจุดแปด ตอนนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าสนใจกันค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเพลาเดิมหรือไม่ว่าจะเป็นตัวเพลาลอยเพราะว่าอะไรมันเป็นตัวกระบะแบรนด์หลักนะครับซื้อง่ายขายคล่องอะไรถูกสามารถหาได้ง่ายศูนย์บริการเยอะและก็ในเรื่องของตัวการใช้งานต่างๆหลากหลายอเนกประสงค์ใส่ตู้ได้ใส่คอกได้เสริมแหนบได้ใส่ล้อกระทะได้ ตรงนี้นะครับมันคือความคุ้มค่าที่คุณลูกค้าได้ได้กลับบ้านไปแน่นอนนะครับส่วนของตัวรีโวคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวโฉม minor change นะฮะอันนี้อันขอให้รายละเอียดครบแบบสักนิดหนึ่งสำหรับตัวรีโวเนี่ยปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ถ้าเกิดเรานับกันตามแบบตัว ชัดเจนนะครับจะเป็นตัวรุ่นโฉมปรับปรุงก็เท่ากับว่าตอนช่วงปลายปีมีการปรับตัวโฉมใหม่สี่ปีครั้งหกปีครั้งเป็น minor change เป็นตัว new model นะครับมันก็ต้องมีการทำการตลาดใหม่ให้เหมาะกับคนที่ใช้งานมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับคราวนี้แล้วว่าในเรื่องของตัวโฉมรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าเกิดในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นของเก่ามันจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมแต่ว่านี้เป็นตัวสีดำเงานะครับและก็ตัวกันชนด้านล่างตรงนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยฮะด้วยพลาสติกนะครับแต่ว่าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อสำหรับตัวเครื่อง สองจุดแปด เนี่ยนะฮะถ้าเกิดใครที่ได้ติดตามหรือว่าดูในคลิปอันหลายๆคลิปน่าจะทราบกันดีนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบห้า สปีดนะครับแล้วก็ รหัสของตัวโฉมนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว หนึ่ง จี ดี ที่เป็น Gen หนึ่ง นะครับเกียร์ธรรมดาแบบห้า สปีดมีตัวปุ่ม Eco Mode มีตัวปุ่ม Power Mode นะครับ สองพั เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แต่ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ก็เท่าว่าตัวแรงบิดเนี่ยจะเท่ากับตัว สองจุดสี่ นะครับ เครื่องเดิมครับ ไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้ม คานหน้า แก้มข้าง เม็ดอาร์คนะครับ ตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอน เรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้ว หรือว่ารับรถไปแล้ว พบเจอเรื่องอย่างที่แอมบอกมาเมื่อกี้นี้ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับ ส่วนของตัว warranty ร้านของเรามีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ตรงนี้เรา service ให้ก่อนส่งมอบเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับ แล้วก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ ก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับ ส่วนของตัวล้อเนี่ย อันนี้คือ step แบบพื้นฐานเลย คันนี้นะฮะ คันนี้คือ step แบบพื้นฐานเลยนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยคือยังไม่ได้โหลดลงมา ใส่เป็นตัวล้อเวลนะฮะ Galaxy Sport R รัดด้วยยาง สอง หก ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้าง จะมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับ โลโก้ Hilux โลโก้ สองจุดแปด ตัวมือเปิดซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวกันสาดมีให้นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวตู้นะครับ คันนี้ตู้จะสูงอยู่ที่ สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงได้ไหมกับลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังตรงนี้เนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวล้อกระทะผ่าพร้อมรัดด้วยยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เบิกใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ย้ำนะฮะว่าเราเบิกใหม่หมดทุกอย่าง เดี๋ยวเราจดทะเบียนลงเล่มให้ ตรงนี้ถือว่าครบถ้วนเลยครับ ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดตัว สองจุดแปด มันหายากมาก ถ้าเกิดในช่วงนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ เราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนชนท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังตัวตู้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอย เส้นกันซ้อนแสง แล้วก็ตัวโคมไฟด้านบนไฟเลี้ยวไฟเบรกก็ใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามเดิมๆ สองจุดแปด เป็นอีกคันหนึ่งที่มีคุณลูกค้ายังสนใจแล้วก็เล่นตัวรุ่นนี้กันอีกเยอะ ถ้าเกิดใครมองเป็นตัวรุ่นนี้อยู่ อันนี้ต้องมาก่อนได้ก่อนนะครับ หรือว่าจองก่อนได้ก่อน เท่านั้น ถ้าเกิดคันนี้มีแค่คันเดียวณเดือนมิถุนายนประจำต้นเดือนแบบนี้ต้องไวหน่อยนะครับ เราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อครับ ส่วนของภายในนะครับคันนี้ก็จะตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมด คอนโซลด้านหน้าก็มีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยกันถึงสามใบนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag ตรงนี้สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ได้ แล้วก็เครื่องเล่นนะฮะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม มีเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับแล้วก็ที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี ส่วนสำหรับตัวแอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับตัวรถปี สองพันสิบแปด อย่างเช่นคันนี้ที่อ่านกำลังรีวิวอยู่ต้องบอกเลยว่า สองจุดแปด นะช่วงปีนี้หรือว่าเดือนนี้ถัดมาเนี่ย รถที่เราเจอส่วนใหญ่สภาพมันค่อนข้างที่จะใช้งานมาเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเรามาดูอย่างเช่นคันนี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับสมมุติว่าเป็นคนซื้อเนี่ยบางท่านเราอาจจะไปปรับเปลี่ยนความคิดของเขาไม่ได้ในเรื่องตัวเลขไมล์ถ้าเกิดตัวรถปีประมาณนี้ไมล์ประมาณเท่านี้คุณลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเป็นไปได้หมดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยไมล์สี่หมื่นโล เป๊ะๆเลยครับเลขกำลังสวยเลยปีสิบแปดนะครับ อีกอย่างเนี่ยในเรื่องตัวกุญแจเนี่ยสามดอกรีโมทสองตัวดอกธรรมดาอีกหนึ่งนี่ถือว่าครบนะฮะแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีตัว central lock ให้มองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะฮะแล้วก็ตัว Eco Mode กับ Power Mode นะครับสำหรับเบาะยังเป็นเหมือนเดิม ห้าสิบต่อ ห้าสิบ คราวนี้นะว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากลองเปรียบเทียบระหว่างตัว Entry กับตัว สองจุดแปด คันนี้สิ่งที่แตกต่าง สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยมีการตัดในเรื่องของตัวกระจกไฟฟ้านะฮะตัวไอ้นี่ออกครับตัว พับกระจกมองข้างออกตัว Eco เอาออกแล้วก็ตัวเบาะเอาออก แล้วก็ในส่วนของตัว Entry ก็จะเป็นตัวจอแบบทัชสกรีนแค่นั้นเองนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยอันว่าถือว่าแบบนี้มันก็ดีแต่ส่วนใหญ่มันจะติดในเรื่องของตรงตัวเบาะคุณลูกค้าได้ชอบแบบหกสิบต่อสี่สิบกันซะมากกว่าถูกต้องไหมครับเพราะว่าในเรื่องตัวพื้นที่คือมันจะกว้างไม่ต้องมาติดตัวที่ปักแขนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดถามว่าน่าใช้ไหมยังน่าใช้อยู่แน่นอน หายากครับอันนี้อย่างกล้าพูดได้เลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็ต้องมีตัวคลิป สองจุดแปด ที่คุณลูกค้าดูแบบท่วมท้นกันมาแล้วถูกต้องไหมครับนี่เพิ่งมีสำหรับเดือนมิถุนายนหายากจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้ดีกว่าครับไป เรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันแล้วนะสำหรับในส่วนของตัว Revo สองจุดแปด J Plus ตอนเดียวขับเคลื่อนสองล้อคันนี้เพลาเดิมนะฮะตัวรถปีสองพันสิบแปดคันนี้เนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่านบอกราคาเลยก็แล้วกันคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะฮะ สี่ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์สี่หมื่นโล สวย น่าใช้ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ยังไงตรงนี้ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจอ่านก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะ สองจุดแปด เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นอีกคันหนึ่งที่หายาก นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้สำหรับคลิปนี้แต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะ เป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนั้น หรือว่ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่ไหม เดี๋ยวเราลองมาติดตามดูกันได้ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ